บุคคลที่มาเจริญกรรมฐานล้วนมีความต้องการเหมือนกัน คือต้องการพ้นทุกข์ การจะเป็นพระอรหันต์ได้ ต้องมีบารมีทั้งสิบประการ สวัสดีครับ สาธุชนทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธ ขอนำเข้าสู่เรื่องราว เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ บารมีสิบประการ ทางสู่นิพพาน ก่อนจะไปรับฟัง ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากเรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ บารมีสิบประการ ประกอบด้วย หนึ่ง ทานบารมี สอง ศีลบารมี สาม เนกขัมมะบารมี สี่ ปัญญาบารมี ห้า วิริยะบารมี หก ขันติบารมี เจ็ด สัจจะบารมี แปด อธิษฐานบารมี เก้า เมตตาบารมี และสิบ อุเบกขาบารมี คนที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ หลวงปู่เคยบอกว่าต้องมีบารมีทั้งสิบประการนี้ครบถ้วน และก็ถึงขั้นสุดเต็มอัตราสำหรับพระโสดาบันนี้ บารมีอย่างต่ำทุกบารมี ท่านมี แต่ที่เข้มข้นจริงๆ มีบางอย่าง อย่างเนกขัมมะบารมี พระโสดาบันใช้แบบอ่อน คือว่าพระโสดาบันก็ดี พระสกิทาคามีก็ดี ยังมีการแต่งงาน มีผัว มีเมีย มีลูก มีเต้า เนกขัมมะบารมีของพระโสดาบันก็อยู่ในขั้นแค่เคารพในศีลห้า คือไม่ทำกาเมสุมิจฉาจาร ยังไม่เลิกสักทีเดียว หลวงปู่ได้พูดถึงทานบารมี สำหรับทานบารมี คำว่าทาน แปลว่าการให้ ทานบารมีนี้ถ้าจะให้เต็มจริงๆ ครบถ้วน เป็นของไม่ยาก คือการถวายปัจจัยก็ดี ของอย่างอื่นก็ดี ที่เราให้กับขอทาน ให้กับคนที่มีความลำบาก ถวายกับพระ อันนี้เป็นทานบารมี แต่ว่าทานบารมีก็อยู่ที่การให้ ขั้นต่ำ ขั้นกลาง ขั้นสุดท้าย หากว่าให้ทานอย่างเดียวก็ยังขาดบารมีอีกเก้า เมื่อไหร่จะไปนิพพานได้ ความจริงการให้ทานอย่างเดียว จะมีบารมีอีกเก้าบารมีเข้ามาครอบงำด้วย ร่วมกันด้วย ถ้าบารมีเก้าบารมีไม่ร่วมกัน การให้ทานไม่มีผล ให้ไม่ได้เลย ฉะนั้นการให้ทานอย่างเดียวถือว่าเป็นการบำเพ็ญบารมีครบสิบอย่าง ทานบารมีการให้ เราก็มาดูบารมีอื่นเข้ามาร่วมหรือเปล่า เวลาเราให้ทานขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้พิจารณาตามความจริง ว่าขณะที่เราให้ทานอยู่นี้ เราคิดอยากจะฆ่าคนที่เราให้ทานไหม คิดหรือเปล่า ไม่คิด นี่ศีลข้อที่หนึ่ง มันมีแล้วเป็นศีลบารมี ถ้าเป็นบุคคลที่มีเพศตรงข้ามกัน เราให้ทานแล้วอยากจะได้คนนั้นมาเป็นผัวเป็นเมียไหม ไม่อยาก จนจะตายไม่มี เพราะจิตเมตตาใช่ไหม เวลาที่เราให้ทานเขา เราอยากจะขโมยทานของเรากลับคืนมาไหม ไม่มี แล้วก็เวลาที่เราให้ทานกับเขา เราคิดว่าเราจะโกหกเขาหรือเปล่า ว่าที่ฉันให้แกหลอกๆนะ มันเอาไปแล้วจะทำอย่างไง แล้วก็เวลาที่เราให้ทาน เราคิดไหมว่าการให้ทานเราจะต้องดื่มเหล้าเป็นเครื่องชดเชย รวมความว่าการให้ทานครั้งหนึ่งต้องมีศีลบารมีครบถ้วนไปด้วย การให้ทานนี้มีบารมีที่สองเข้ามาคุมไว้คือศีล บารมีที่สามคือเนกขัมมะบารมี การให้ทานเราไม่มีกามารมณ์เข้ามาร่วม ไม่เคยหวังว่าการให้ทานแก่บุคคลที่ยากจนอด จะตาย ยายคนนั้นต้องมาเป็นเมียเรา ต้องมาเป็นผัวเรา อันนี้เราไม่ได้คิดใช่ไหม ก็ถือว่าการให้ทานทำทานบารมีก็มีเนกขัมมะบารมีเข้ามาร่วมด้วย ต่อไป บารมีข้อที่สี่ ปัญญาบารมี คนที่ให้ทานต้องเป็นคนมีปัญญา ถ้าคนไร้ปัญญาให้ทานไม่ได้ เพราะอะไร เพราะการให้ทานนี้เป็นปัจจัยแห่งความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคิดกันแบบเบาๆ การให้ทานเป็นปัจจัยให้เกิดความรัก เราจะมีมิตรอยู่เสมอ คนที่รับทานจากเรา คนที่รับทานย่อมรักบุคคลผู้ให้ทาน แต่น้อยคนที่จะมีความอกตัญญูไม่รู้คุณบุคคลผู้ให้ทาน แล้วก็ประการที่สอง ถ้าใช้ปัญญาเบื้องสูง การให้ทานถือว่าเป็นปัจจัยให้ตัดโลภะความโลภ ฉะนั้นบุคคลที่ให้ทานก็ต้องเป็นบุคคลที่มีปัญญา ถ้าขาดปัญญาก็ให้ทานไม่ได้ ก็ถือว่าบารมีที่สี่นี้มีแล้ว รวมความว่าการทำทานบารมีอย่างเดียวก็ควบมาถึงปัญญาบารมี ต่อไปบารมีที่ห้าคือวิริยะบารมี คนที่ให้ทานถ้าขาดวิริยะบารมีก็ให้ไม่ได้ วิริยะบารมีคือความเพียร ตั้งใจจะสร้างความดี ทราบแล้วว่าทานบารมีเป็นตัวตัดโลภะ ความโลภ ขุดรากเหง้ากิเลสตัวสำคัญออกจากจิต ทรัพย์สินที่เราหามาได้ด้วยความชอบธรรม เราหามาได้ด้วยความเหนื่อยยากลำบาก ต้องลงทุนลงแรงใช้กำลังปัญญามาก การที่ให้บุคคลอื่นก็คือถ้าเราไม่มีปัญญาไม่มีความเพียร ไม่สามารถจะจ่ายทรัพย์สินนั้นออกจากใจเราได้ ต้องมีอารมณ์ต่อสู้กับมัจฉริยะ หรือความตระหนี่ เป็นอันว่าต้องมีความเพียรตัดโลภะความโลภออกจากจิต มีอารมณ์คิดเมตตาสงเคราะห์ ต้องคิดต้องตัดสินใจ จะเห็นว่า ทานบารมีนี่ให้ไม่ใช่ง่าย รวมความว่าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท มีการชนะ มัจฉริยะละความตระหนี่ได้อย่างดี เพราะมีวิริยะบารมีมาก ต่อไปการให้ทานบารมีต้องมีขันติบารมี เข้าควบขันติ คือความอดทนอดกลั้น ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะทรัพย์สินที่เราหามาได้ มันได้มาด้วยความเหนื่อยยาก ด้วยความลำบาก ถ้าความอดทนไม่มี ให้ไม่ได้ง่ายๆ อย่างข้าราชการหรือลูกจ้าง เขาให้เป็นรายเดือน กว่าจะได้เงินมาทีต้องถึงเดือน ถ้าไม่มีการอดทน ไม่มีขันติ ไม่มีการอดใจ จิตตัวนี้คิดว่าจะทิ้งมันไป เราจะให้ทาน ถ้าตัวนี้ไม่มี เราให้ทานไม่ได้ ต้องมีขันติบารมี เข้าควบคุม ต่อไป สัจจะบารมี เราคิดว่าเราจะให้ทาน เราจะถวายขณะที่ยังไม่ถึงวาระ คิดอย่างนี้ ถ้าขาดสัจจะบารมี พอจะควักสตังค์ เอ สตังค์ของกูมันจะหมดนี่หว่า ฉันจะรวบรวมเงินให้ได้มากกว่านี้ ถ้าให้มันก็หมดไป นี่ขาดสัจจะ ต้องมีสัจจะบารมีด้วย ต่อไป อธิษฐานบารมี อธิษฐานตั้งใจว่าฉันจะให้ทาน ตั้งใจ พอตั้งปั๊บ ล้มแป๊บ นี่ให้ไม่ได้เลย ตั้งไม่อยู่เป็นอันว่า อธิษฐานบารมี ต้องมีการทรงตัว เราตั้งใจคิดว่าทานบารมีเราต้องทำ ก็ทำจริง บวกสัจจะด้วย ต่อมา เมตตาบารมี อันนี้ตัวนี้สำคัญ การให้ทานถ้าขาดเมตตาบารมี ให้ไม่ได้เลย คนที่เราเกลียด คนที่เราคิดว่าเป็นศัตรูกับเรา เราให้ทานไม่ได้แน่ คนที่ให้ทานจริงๆได้ ต้องมีเมตตาบารมีสูง เมตตาคือความรัก กรุณาคือความสงสาร อันนี้มีแน่นอน มีการทรงตัว ต่อไป อุเบกขาบารมี เมื่อให้ทานไปแล้ว เราไม่คิดว่าบุคคลผู้รับทานจากเราต้องเอาเงินมาคืนให้เรา ต้องเอาของมาคืนให้เรา เราให้ไปแล้ว จิตใจก็วางเฉย รวมความว่า บรรดาท่านพุทธบริษัทให้ทานอย่างเดียว ก็ถือว่ามีบารมีครบถ้วนทั้งสิบอย่าง ต้องให้ให้เป็นนะ ถ้าให้ไม่เป็น ไม่ครบหรอก กล่าวโดยสรุป เราให้ทานอย่างเดียว เราก็บำเพ็ญบารมีทั้งสิบอย่าง แต่ว่าบารมีทั้งสิบอย่างนี้จะเข้มข้นหรือไม่นั้นค่อยว่ากันทีหลัง อย่างน้อยที่สุดบารมีอีกเก้าอย่างก็ค่อยๆรวมตัวประสมประสานด้วย ถึงจะอ่อนไปนิด ก็ไม่เป็นไร เป็นอันว่าถ้าตั้งใจจะปฏิบัติตนให้พ้นจากความทุกข์ ทุกคนต้องพยายามรักษาบารมีทั้งสิบประการให้ครบถ้วน ให้ทรงกำลังใจอยู่เสมอ เรื่องเล่าหลวงปู่ฤาษีลิงดำ บารมีสิบประการทางสู่นิพพานก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากสาธุชนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือคอมเมนต์ใต้คลิป เพื่อเป็นกำลังใจให้เรื่องเล่าชาวพุทธด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ ขอขอบคุณสาธุชนทุกท่านที่รับฟัง